สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักคะวันนี้เป็นวันสำคัญของสโมสรโรตารีนราธิวาสองค์กรบำเพ็ญประโยชน์นะคะที่ดูแลมวลชนดูแลเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะวันนี้เป็นการฉลองนายกและคณะกรรมการบริหารสโมสรปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ปีนี้ค่ะสโมสรเราได้สุภาพสตรีที่เป็นวัยรุ่นวัยสดใสก็คือคุณนงนุชเนื้ออ่อนมาเป็นนายกนะคะเรามีกิจกรรมต่างๆมากมายและค่ำคืนนี้ทุกๆปีเราจะจัดขึ้นมาแต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้ห่างหายมาถึง2ปีด้วยกันวันนี้เราจัดยิ่งใหญ่ในธีมของม่วงขาวค่ะนะคะที่โรงแรมอิมพีเรียลอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสวันนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมแสดงความยินดีกับสโมสรของเราที่ได้นายกคนใหม่และก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่มถึง5ท่านด้วยกันค่ะนะคะเป็นองค์กรที่น่ารักสุดๆเลยทีเดียวค่ะอยากให้คุณผู้ชมใครที่สนใจเรามีแนวทางเดียวกันประสงค์เหมือนกันมาสมัครกันได้นะคะที่สโมสรโรตารีนราธิวาสภาค 3330 โรตารีสากลค่ะแล้วคืนนี้เราพบกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราสโมสรโรตารี่นราธิวาสค่ะ
พวกเรายินดีที่จะเข้าร่วมสโมสรโรตารี่นราธิวาสครับ
เพื่อช่วยเหลือสังคมและผู้ด้อยโอกาสค่ะ และวันนี้นะคะพวกเราก็ได้มางานนายก
งานฉลองนายกค่ะ
สนายก
คนใหม่ครับ
คนใหม่ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราสโมสรโรตารี่นราธิวาสค่ะ